สวัสดีพี่สาวลำพึ่งครับผม <laughs> สวัสดีครับพี่ ขอบคุณหลายๆเด้อครับขอบมาให้กำลังใจครับผม เที่ยวโค้งครับเที่ยวโค้ง <laughs> ลงมาบ้านแหครับ ขอบคุณพี่สาวลำพึ่งเด้อครับพี่สาวลำพึ่งกับหัวใจพลังบวกมากครับ ฮ้อนฮ้อนครับ ลงมาเล่น ลูกโป่งพี่พี่สาวลำพึ่งสวัสดีจ้า น้องชายอ้อเพิ่นน่ะ ฮ้อนครับพี่ บ้าน ลงมาเล่นอยุโค้งครับ สวัสดีพี่น้องหมาพาตะกุยครับ สวัสดีน้องออบจ้าหัวนา ครับผม ฮ้อนฮ้อนครับ เล่นล่องมาเห็นอยุโค้งครับมัน เพิ่ง มาแต่เมืองครับ พี่สาวพึ่งหัวใจพลังบวกมาพี่น้องมา พาตะกุยกับให้สติกเกอร์มากครับ ร้อนเหมือนกันข้าว <laughs> ฮ้อนนี่บ่ครับทาง เพราะมันฮ้อนทางบ้านผมครับ ผ่านพี่น้องมารอโค้งครับวันนี้ จอจุดไรคะโอ้ จังหวัดบ่ครับ จังหวัดอุบลครับพี่ จังหวัดอุบลราชธานีครับ สุดเขต ประเทศไทยครับ ข้ามไปก็เป็น ประเทศเพื่อนบ้านครับข้ามไปนะ สุดเขตประเทศไทยครับพี่ จังหวัดอุบลราชธานีครับ แดดครับ นั่งอยู่ในถ้ำตัวนี้ แดดแห้งครับมึง ผาแต้ม พี่น้องมาพาตะกุยกับข้าผาแต้ม บอบอครับอยู่ ทึ่งผาแต้มมากครับ แสดงว่าเคยมากันบ่ครับ ผาแต้ม ผาแต้มก็ที่ภาคบ้านผมไปอีก หลาย โลอยู่ครับทางผม ไปค่ะหลายปีแล้วจากพี่น้องมาพาตะกุยครับ สวัสดีย่าโอบครับ ย่าโอบสวัสดีค่ะน้องออฟหัวใจกอดๆมากครับ ครับผมสวัสดีย่า โอบเด้อครับ ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาให้กำลังใจครับ เพื่อนอยู่โขงเจียมจากที่ น้องหมาพาตะกุย โอ้ครับ จากบ้านผมไปโขงเจียมก็ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบโลนั่นแหละครับ จากบ้านผมไป อยากว่าน้องหมาพาตะกุยสวัสดีค่ะ ค่ะอย่า ผมมาเที่ยวโค้งครับ ยาโอเผากับแอดลำพึงที่รักสวัสดีค่ะครับผมขอบคุณ พี่ๆทุกบ้านเด้อครับที่ร้านลงใจครับที่เขามาให้ร่างใจ ในไลน์นี้ครับ สวัสดีพี่เดเด้อครับ พี่เดกับหัวใจพลังบวกมากขอบคุณพี่เดครับที่เขามาให้ กำลังใจครับพี่สาวลำพึ่งย่าโอบที่รักเพิ่นนะสวัสดีพี่นุ้ยครับ <laughs> พี่นุ้ยกับสองเพิ่น <laughs> ขอบคุณพี่ๆทุกบ้านครับที่เขามาให้กำลังใจพี่นุ้ยกับคุณอ้อเพิ่นนะแล้วก็ พี่ลำพึงมาครับจากพี่นุ้ยพาลุยครับย่าโอบกับคุณเดสวัสดีค่ะหัวใจกอดๆมากครับ พี่เดกะ มาจากไหนครับเนี่ยสวัสดีคุณอ้อ พี่นุ้ยกับคุณย่าโอ้ สวัสดีค่ะคุณนุ้ยจากพี่เดชูศรีครับสวัสดี เจว่าครับเจว่าเขากลับมาทำมาทำอะไรอยู่ตรงนี้บอกคนสวยมาหัวหลอม <laughs> มา เลาะโค้งครับเจ มา ว่านแหครับ แดดแดดครับเจ นั่ง อยู่ในถ้ำครับ เรือไม่ได้ขึ้นมากครับนะครับเจ ผมลงมาวานแหครับ แดดก็ได้นั่ง หลบอยู่ในถ้ำครับว่าจังได <laughs> ฮะ ถืออยู่บ่เบ็ด แดดเนาะโอ้ ตากเบิ่งดูเลย ขึ้นอยู่บ่ บาทเดียว บ้านแตะมื้อเช้านั่นฮะ ประมอง แดดครับพี่น้องแดด ครับพี่น้องทำนะครับ ทำเนี่ยนะ ทำก็ทำใหญ่เติบครับทำอยู่ใต้โค้งนะครับ โค้ง ไปเบิ่ง เอเล่ มีจีรี บ้านหมดเศร้านี่บาทเดียว เอามองแล้วเลย เรือมันแล่นหลาย เอาไว้ครับพี่น้อง แดดแห้งครับทั้งนอก เกี่ว่าเฮาว่าจังไดครับระวังปลาฉลามเพิ่นว่า <laughs> บ่มีครับ ปลาฉลามมีแต่ ปลาทูโค้งครับ พี่เนื้อก็เจวาคนงามเจ ยาอบเฮาก็เจวา ยาว่ายหัวใจกอดๆมากครับยาอบนางวายจากเจว่าครับนี่ครับเกทั้งบ้านเฮา ฮ้อนบ่ครับทางพุ่น มีคนสวยจาก เจว่าครับ เจว่าเฮาก็ชูสีนางวายระวังปลาฉลามเด้อพุ่นนะ <laughs> บ่น่าสิมีปลาฉลามครับ มีมีแต่ปลาทูครับ ปลาทูโขง สวัสดีพี่สาว กาแฟครับพี่สาว เจวาสวัสดีค่ะจากพี่สาวกาแฟครับเจวาเฮากับ กาแฟนั่งไว้เพิ่นว่า ครับผม ขอบคุณพี่ๆทุกบ้านเด้อครับแอดย่าอบสวัสดีค่ะจากพี่สาวกาแฟครับ เรือมากครับพี่น้อง อ่า อาจจะเป็นเสียงเรือ ท่องเที่ยวมากครับ พี่สาวกาแฟกันน้องนุ้ยสวัสดีค่ะเริ่มเริ่มมาพี่เดกันสติกเกอร์มาครับ ขอบคุณพี่ๆทุกบ้านเด้อครับที่เข้ามาให้กำลังใจในไลน์นี้ครับ เรียกว่าบ้านเฮาฮ้อนๆเพิ่นว่า พี่สาวกาแฟให้สติกเกอร์มา รัวๆครับสวัสดีค่ะพี่กาแฟจากพี่เดชูศรีครับสวัสดีบ่าวยุทธครับสวัสดีครับจากบ่าวยุทธ ชาแนล บ่าวยุทธกับหัวใจพลังบวกมากครับ กาแฟสวัสดีค่ะจาก ยาอบครับ สวัสดีพี่วางเลยครับปิดช่อง ขอบคุณที่ทำให้ผมมีความสุขว้าวเพิ่นว่าเอว่าเฮากันให้สติกเกอร์มาครับ ฮ้อน คือกันครับเกทางพี่ ฮ้อนครับ ยามเช้าก็หมอกลงอยู่ มาหยุดก็ให้น้ำมาสองแก้วครับ น่าจะบ่ขึ้น หลายนาทีเลยครับเพราะว่า แบตก็บ่หลายครับพี่น้อง บ่ได้ชาร์จแบตมา ลงมาวานแหก็มา หาถ่ายคลิปแหน่ครับ ผม สำหรับได้นี่ก็ขอบคุณพี่ๆทุกบ้านเด้อครับขอบคุณพี่ สาวกาแฟครับขอบคุณย่าโอบครับขอบคุณพี่นุ้ยครับขอบคุณ พี่น้องหมาพาตะคุยครับขอบคุณพี่ สาวลำพึ่งเด้อครับขอบคุณ ย่าโอบครับ สวัสดีพี่พรพระครับพี่พรพระครับกับน้องออฟสวัสดีครับครับผมสวัสดีพี่พรพระเด้อครับไม่ได้พ้อกันโดนแล้วครับ <laughs> แนวสิเมื่อกับบ่ได้เมื่อครับตอน งาน ไม้บานเฮาครับบ่ได้เมื่อ พี่พรพากับย่าอบสวัสดีจ้าพ่นน่ะ ขอบคุณพี่ๆทุกบ้านเด้อครับ ขอบคุณ เอว่าครับขอบคุณพี่ พรพา คน บ้านเฮาครับ พี่เดก็ สวัสดีค่ะบ่าวยุทธ พี่พรพาวาอีหยังเนี่ยพี่จมหาโตอยู่เมื่อวานกับน้องถังพุ่น <laughs> ไม่ได้พ้อกันโดนแล้วครับกับไอ้กับไอ้ถังอะ พี่เดียสวัสดีค่ะบ่าวยุทธพี่สาวลำพึ่งหัวใจพลังบวกมากครับพี่พรพากะพี่วาสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะพรพระจากพี่เดชูศรีครับ พี่พ่อนพามาจมหาหาอยู่กับไอ้ทางคน <laughs> จมทางไหนครับพี่ ทาง ไร่สดบ่ครับ เรียกว่าสิเมื่อนะครับ เมื่อ ว่าสิเมื่อสงกรานต์ก็จักสิได้เมื่อบ่ได้เมื่อครับสงกรานต์ แม่ลำพึงสวัสดีจ้าจากพี่พรพากับพี่พี่ชูศรีสวัสดีครับจากพี่พรพระ พี่พระพระพี่พี่พรพา <laughs> พี่เดชสวัสดีค่ะคนลำพึง แมนแมนน้องไล่โสดพุ่นน่ะโอ้ครับ เป็น เป็นไล่บ่ครับว่านนี่ผมไปทำงานครับเมื่อวาน นี่ก็เพิ่งมาแต่เมืองครับก็เลยลงมาโขงครับ ลงมาวานแห ตัดผมก่อนน้องจอดจอดผมนะ แล้วก็สิลงนะครับ ที่ขึ้นมาหลายนาทีครับ และ ใกล้สิเบิดแล้วครับ ผมขอบคุณพี่ๆทุกบ้านเด้อครับขอบคุณพี่สาวลำพึ่งครับขอบคุณพี่น้องหมาพาตะกุยครับขอบคุณพี่เดครับขอบคุณ ย่าอบเด้อครับขอบคุณพี่สาวกาแฟครับขอบคุณพี่พรพระขอบคุณ เจว่าครับ ขอบคุณพี่ปิดช่อง สวัสดีน้องกวางครับน้องกวางชาแนลสวัสดีค่ะคุณอ้อฟ เรือ เรือก็ได้ยินแต่เสียงพี่น้องเรือยังไม่ขึ้นมา เรือ มาท่องเที่ยวครับ อาจสิแม่นเสียงเรืออยู่ดอกครับ แต่ว่าก็ ยังงันขึ้นมาบ่ได้ฮอดครับ ขอบคุณ พี่นุ้ยน้ำครับ สวัสดีพี่สาวนาครับพี่สาวนาสวัสดีค่ะพี่อ้อเพิ่นว่าสวัสดี ว่าจังไดครับมาท่าน ไหมนี่เพิ่น <laughs> ครับ ขอบคุณพี่สาวนาเด้อครับ ก็ได้ไปเก็บกระเทียมมาครับพี่นี่ พี่สาวนาก็เก็บ กระเทียมเก็บเห็ดนะครับช่วงนี้เนาะ เห็ดหูหนู สวัสดีค่ะพี่พรฟ้าจากน้องกวางชาแนลครับยาอบกับน้องพรสวัสดีค่ะ ครับผมขอบคุณพี่ๆทุกบ้านเด้อครับสำหรับไลน์นี้ก็ สำหรับไลน์นี้ก็ขอตัวลงก่อนครับผม เพราะว่าแบต ใกล้สิเบิดแล้วครับ ขอบคุณพี่สาวหน้าครับ สวัสดีทุกคนจ้าจากพี่สาวหน้า พี่สาวหน้าว่ายังครับคิดถึงเน้อ คิดถึงเน้ออ๋อค่ะ <laughs> ขอบคุณพี่สาวหน้าครับขอบคุณพี่ๆทุกบ้านครับผมที่เข้ามาให้กำลังใจในไลน์นี้ครับเดี๋ยววัน ผมจะขอตัวลง คอนเดอร์ครับ เพราะว่าเบสก็เคยสิเบิดแล้วครับ ขอบคุณพี่ๆทุกบ้านครับผม ที่เข้ามาให้ กำลังใจในไลน์นี้ครับ